สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะทำซุ้มสำหรับที่เล่นน้ำสงกรานต์ครับ ก็ตอนนี้เราก็กำลังทำขึ้นโครง เดี๋ยวเราจะมุงหลังคาด้วยผ้าใบครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เด็กๆเขามาเล่นตรงนี้นะครับ หน้าบ้านของเราเอง ถ้าจะให้เด็กๆไปเล่นที่อื่นก็กลัวจะอันตราย ก็คือจะให้เขาเล่นที่หน้าบ้านของเราเองเลย นี่เลยแบบนี้นะครับ ก็จะมีรถวิ่งผ่านตลอดครับ มีคนทั้งวัน แบบนี้ครับ ก็จะเป็นติดถนนนะครับ ก็จะเป็นถนนหลักเลยครับ หน้าบ้านผมจะอยู่ถนนหลัก เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็เราเอาถังเอาอะไรเอาน้ำมาวาง จะให้เด็กๆเขามาเล่นน้ำตรงนี้ครับผม เราชมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการผ่าไม้ครับ ผ่าไม้ไผ่ นี่แบบนี้เลย สุดๆ เหยียบ โอ้โห เริ่มต้นเล่นน้ำกันแล้วครับผม ท่านผู้ชม มาเลย จัดมา เด็กๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็คือเราก็จะเล่นกันแล้วนะครับ สงกรานต์ที่นี่ ที่นี่ประเทศพม่านะครับผม ไม่ใช่ประเทศไทยนะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ว่ามันมันขนาดไหนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผู้ใหญ่เขาจะเล่นกันแล้วนะครับผม เมื่อกี้ตอนเช้าๆ ก็จะเป็นเด็กๆ เขาเล่นกัน ตอนนี้ผู้ใหญ่จะครองครับผม นะครับ ผู้ใหญ่ก็จะมาตั้งวงกันแบบนี้ครับผม
我曾经。